รื่องบินเก่าได้เพิ่มขึ้นอีก สิบสอง ลำด้วยกันนะคะ
ค่ะ ซึ่งทางนายจรัมพรนะคะได้กล่าวว่าที่ประชุมยังเห็นชอบให้มีการเกษียณพนักงานก่อนกำหนดหรือ Early Retire ตามโครงการร่วมใจจากที่เปิดโครงการตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา เพื่อลดค่าใช้จ่ายการบินไทยอีกทางหนึ่ง แต่จำนวนพนักงานที่ Early Retire มีเท่าไหร่ยังบอกไม่ได้ เพราะจะต้องแจ้งรายละเอียดกับพนักงานภายในการบินไทยก่อน แต่ทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การบินไทยได้ตั้งงบประมาณสำหรับรองรับการ Early Retire ปีนี้ไว้ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท ส่วนการปรับลดเที่ยวบินที่ตารางบินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงมีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยังไม่ได้มีการเสนอเข้าที่ประชุม แต่การบินไทยมีแผนที่จะลดเที่ยวบิน หรือเส้นทางที่ขาดทุน หรือมีผู้โดยสารน้อยลดลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแผนการลดรายจ่ายของการบินไทยในปีนี้ ตั้งเป้าหมายลดรายจ่ายทั้งปีให้ได้ถึง แปดพัน ถึง เก้าพัน ล้านบาท แต่จะทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่ก็เป็นสิ่งที่พวกเรากำลังพยายามทำให้สำเร็จอยู่
ค่ะอันนี้ก็
ค่ะ อืม
องค์กรของใครของมันแล้วนะ <laughs> ที่จะต้องบริหารจัดการเพื่อให้รอดให้อยู่ได้เพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็อาจจะถูกตำหนิติเตียนจากรัฐบาลอ้าวถ้าคุณเจ๊งคุณแย่แล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะล้นพ้นตัวไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ยจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลปุ๊บรัฐบาลก็จะต้องเอาเงินจากตรงนั้นตรงนี้ไปโอบไปอุ้มอยู่เรื่อยๆสำหรับรัฐวิสาหกิจทุกแห่งนะคะนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าห่วงใยนะคะ สายการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าเนี่ยนะคะก็อยากที่จะให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตในการขาดทุนไปได้ค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องแล้งเราก็เป็นห่วงเกษตรกรนะคะน้ำไม่พอน้ำในเขื่อนต่างๆก็มีการสั่งงดไม่ปล่อยน้ำลงมาให้เกษตรกรแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ลำบากเหลือเกินทราบมาว่าเรื่องน้ำเราต้องคุยกันอีกเยอะเลยนะบอกว่าปริมาณฝนมันไม่ได้ไปตกทางเหนือแล้วนะมันมาตกทางแบบปากอ่าวอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เราคงจะต้องเชิญผู้ที่รู้มาคุยกันต่ออีกโดยเฉพาะเรานึกถึงท่านปลอดประสบนะอยากจะเชิญท่านมาคุยนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ในเรื่องน้ำเนี่ยท่านถนัดอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะวันนี้เราได้คุยกัน เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะแล้วก็จะกลับมาคุยกับท่านผู้ชมอีกกับวิทยากรหลากหลายทีเดียวนะคะมากประสบการณ์ในรายการคนรู้จริงในวันพรุ่งนี้คือทุกคืนหลังข่าวสองทุ่มเราจะพบกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ออกมารีรันซ้ำอีกครั้งหนึ่งแปดโมงเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะวันนี้ดรธีรรัตน์สำเร็จวณิชและดิฉันลดาวัลย์วงศรีวงศ์ต้องกราบลาไปก่อนโชคดีเป็นของทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ